เสกความสุขจากสิ่งเล็กๆที่มองข้าม Podcast พลังแห่งความสำเร็จภาคสอง เสกความสุขก่อนนอน ขอชวนคุณมาสร้างความสุขง่ายๆก่อนนอน เติมพลังให้จิตใจและปลุกแรงบันดาลใจให้กับวันใหม่ของคุณ บางครั้งความสุขไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่โต หรือสิ่งที่เราอยากได้เสมอไป แต่มันอาจมาจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเราที่เราไม่เคยให้ความสำคัญ ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมาสัมผัสกับแสงแดดอ่อนๆที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง ลมหายใจของคุณรับรู้ถึงอากาศบริสุทธิ์ในห้องนั้น และเสียงนกร้องจากข้างนอกทำให้คุณรู้สึกสงบและสดชื่น ให้คุณตั้งใจมองหาสิ่งเล็กๆที่มักมองข้ามในชีวิตประจำวัน เช่น รอยยิ้มจากคนที่คุณรัก หรือความอบอุ่นจากการดื่มน้ำในวันที่อากาศร้อน ให้ใจของคุณค่อยๆเปิดรับความสุขจากสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้ขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก พร้อมนึกถึงสิ่งเล็กๆที่ทำให้คุณมีความสุขในวันนี้ จากนั้นค่อยๆหายใจออกผ่านปากช้าๆ เพื่อปล่อยความรู้สึกดีๆไปสู่ทุกส่วนของร่างกาย เมื่อคุณหันมามองสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจมีความสุข คุณจะพบว่าไม่จำเป็นเลยที่ต้องรออะไรใหญ่โต เพียงแค่เริ่มมองหาความสุขที่มีอยู่แล้วในชีวิตตอนนี้ก็เพียงพอ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณอยากให้พลังแบบนี้อยู่กับคุณต่อไป กดติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของ Podcast พลังแห่งความสำเร็จ เสกความสุขก่อนนอน ฝันดีค่ะ